โรงเรียนบ้านยอดชาติวิทยา ตั้งอยู่บ้านยอดชาติ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลยอดชาติ อำเภอวังยาง จังหวัดนครพนม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครพนมเขตหนึ่ง เปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีเนื้อที่ ยี่สิบ ไร่ สามงาน สิบ ตารางวา มีเขตพื้นที่บริการ ห้า หมู่บ้าน ได้แก่ หนึ่ง หมู่บ้านยอดชาติหมู่ที่หนึ่ง สอง หมู่บ้านยอดชาติหมู่ที่สอง สาม หมู่บ้านหนองแคหมู่ที่สาม สี่ หมู่บ้านหนองบึงหมู่ที่สี่ และ ห้า หมู่บ้านนาคอยหมู่ที่หก โรงเรียนบ้านยอดชาติวิทยา มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาดังต่อไปนี้ หนึ่ง นางประไพวรรณแสนเมือง ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ชำนาญการพิเศษ สอง นางนพดาน้อยคำสิง ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ สาม นางมณีวรรณเคนาอ่อน ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ สี่ นางเสาวมณีแสงสงวน ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ ห้า นางสาวพรประภาจันชนะ ตำแหน่งครูชำนาญการ หก นางสาวพีรนุชบุญพามา ตำแหน่งครูชำนาญการ เจ็ด นายสมเดชจันชนะ ตำแหน่งครูชำนาญการ แปด นายราชินเชื้อกุลา ตำแหน่งครูชำนาญการ เก้า นายวีรพันธ์เชื้อดวงพุย ตำแหน่งครู สิบ นางสาวสิริลักษณ์ศรีบุญเรือง ตำแหน่งครู สิบเอ็ด นายณัฐเดชจันทรผัน ตำแหน่งครู สิบสอง นางสาวธัญพร สามานิต ตำแหน่งครูผู้ช่วย สิบสาม นายเติมศักดิ์คำไพ ตำแหน่งครูผู้ช่วย สิบสี่ นายณัฐสรันกั้วประดับ ตำแหน่งครูผู้ช่วย สิบห้า นางสาวสุนันทาทองพลา ตำแหน่งครูธุรการ และ สิบหก นางสาวอุทุมพรอินลี ตำแหน่งครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ โรงเรียนบ้านยอดชาติวิทยา มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน ปรัชญาของโรงเรียน สุวิชาโน ภวังโหติ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ คำขวัญของโรงเรียน มองกว้าง มองไกล ใฝ่คุณธรรม คติพจน์ ตัวอย่างที่ดีมีค่ายิ่งกว่าคำสอน เอกลักษณ์ของโรงเรียน ผู้เรียนเป็นสุข โรงเรียนเป็นสุข สภาพแวดล้อมเป็นสุข ครอบครัวเป็นสุข และชุมชนเป็นสุข เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนสุขภาวะ วิสัยทัศน์ โรงเรียนเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ มุ่งสู่โรงเรียนดีมีมาตรฐาน ประสานการมีส่วนร่วม ควบคู่สื่อเทคโนโลยี น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง พันธกิจ หนึ่ง จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ได้คุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา สอง พัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามมาตรฐานการศึกษา สาม ส่งเสริมและน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ สี่ ยึดหลักทุกคนมีส่วนร่วม พัฒนาการศึกษา เป้าประสงค์ หนึ่ง ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน สอง ผู้เรียนมีความรู้ คุณธรรม จริยธรรม และสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ผลการดำเนินงานการประเมินโรงเรียนคุณธรรม ตามเกณฑ์การประเมินโรงเรียนคุณธรรม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับ สาม ดาว มีจำนวน สี่ ด้าน ซึ่งจะขอนำเสนอให้ท่านได้ทราบดังต่อไปนี้ หนึ่ง ด้านโรงเรียน สอง ด้านผู้บริหาร สาม ด้านครู สี่ ด้านนักเรียน ด้านที่หนึ่ง โรงเรียน โรงเรียนมีการจัดบรรยากาศ สภาพแวดล้อม แหล่งการเรียนรู้ ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรมของโรงเรียน มีแผนพัฒนาคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง มีคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆ อย่างต่อเนื่อง ทั้งวารสารและสังคมออนไลน์ สร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วม ทั้งภายในโรงเรียนและภายนอกโรงเรียน รวมถึงองค์กรศาสนา มีการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในหน่วยงาน ได้รับการยกย่องและเชิดชูเกียรติจากหน่วยงานภายนอก ด้านที่สอง ผู้บริหาร ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจในด้านคุณธรรม มีกระบวนการบริหารงานที่เป็นระบบบริหารด้วยความโปร่งใสเป็นธรรมตรวจสอบได้ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ด้านที่สาม ครู ครูมีความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรม มีการจัดการเรียนรู้ปลูกฝังคุณธรรม และการประเมินคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน มีความสามารถในการเป็นวิทยากรคุณธรรม สามารถสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วม มีการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีด้านคุณธรรม มีการยอมรับและเชิดชูเกียรติจากบุคคลและหน่วยงานภายนอก ด้านที่สี่ นักเรียน นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรม นักเรียนมีการจัดทำโครงงานคุณธรรม ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นผู้นำทางด้านคุณธรรม มีการสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วม ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน มีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ในโรงเรียนเพิ่มมากขึ้น คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านยอดชาติวิทยา มีความพร้อม มุ่งมั่น มุ่งหวัง ที่จะนำพาโรงเรียนไปสู่ความเจริญก้าวหน้า พร้อมเป็นแหล่งพัฒนาคุณภาพ นำความรู้ให้กับนักเรียนและชุมชน ให้เป็นบุคคลที่ดีที่ประเทศชาติต้องการ